หาดทรายรีเกาะเต่า จุดชมพระอาทิตย์ตกทะเลแสนงามแห่งอ่าวไทย เกาะเต่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลชื่อดังของไทย ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในระดับโลก เกาะเต่าตั้งอยู่ในอำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ห่างจากเกาะพะงันไปทางทิศเหนือประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร ปัจจุบันเกาะเต่าได้รับการยกย่องให้เป็นแหล่งดำน้ำที่ดีที่สุดในฝั่งอ่าวไทย ทั้งยังเป็นหนึ่งในโรงเรียนสอนดำน้ำที่ดีที่สุดในโลก เพราะมีแหล่งเรียนดำน้ำที่สามารถฝึกได้ทั้งการดำน้ำตื้น ดำน้ำลึก และดำน้ำแบบฟรีไดฟ์ค่ะ โดยมีจุดดำน้ำกว่า ยี่สิบ จุดรอบเกาะเต่า ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถมาดำน้ำได้ที่เกาะเต่าได้เกือบทุกฤดูกาล ยกเว้นช่วงมรสุมระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมค่ะ ส่วนช่วงที่องค์ประกอบเหมาะสมที่สุดก็คือในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ นอกจากนี้บนเกาะเต่ายังมีหาดทรายชายทะเลที่สวยงาม ชวนท่องเที่ยวอยู่หลายจุดด้วยกัน นำโดยหาดทรายรี ซึ่งเป็นชายหาดที่ยาวที่สุดบนเกาะเต่า มีหาดทรายขาวสะอาด มีทั้งที่พัก ร้านอาหารริมทะเล ร้านขายของคาเฟ่ ไปจนถึงร้านทัวร์ดำน้ำ และโรงเรียนสอนดำน้ำค่ะ บริเวณหาดทรายรียังมีลานหินจปร อันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ขององค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ที่เสด็จมาเกาะเต่าเมื่อปีรศหนึ่งร้อยสิบแปด และทรงสลักพระปรมาภิไธยย่อ จปร ไว้ที่หินก้อนใหญ่แห่งนี้ด้วยค่ะ ปัจจุบันลานหินจปร นอกจากจะเป็นสถานที่เคารพสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ ห้า ของประชาชนชาวเกาะเต่าและนักท่องเที่ยวแล้ว ยังเป็นหนึ่งในจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงเวลาเย็นเพื่อรอชมพระอาทิตย์และชมแสงสุดท้ายของวันที่สวยงามด้วยแสงสีที่เปลี่ยนไปในแต่ละวันค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นหนึ่งในจุดชมพระอาทิตย์ตกกลางทะเลที่สวยงามแห่งหนึ่งของเมืองไทยเลยล่ะค่ะ ส่วนหาดทรายชายทะเลที่น่าสนใจอื่นๆบนเกาะเต่าก็มีอ่าวโฉลกบ้านเก่า อ่าวลึก อ่าวไลท์เฮาส์ อ่าวม่วง อ่าวหินวง อ่าวเทียน และอ่าวตะโหนก ที่เคยติดอันดับที่ สี่สิบสี่ ของชายหาดที่ดีที่สุดในโลกจากเว็บไซต์ World Beach Guide ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยค่ะ ทุกๆปีที่เกาะเต่าจะมีการจัดงาน สปอตไลท์เกาะเต่าขึ้น เพื่อเปิดเทศกาลท่องเที่ยวและชวนให้คนมาเที่ยวเกาะเต่า โดยปีนี้ทางสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเกาะเต่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เทศบาลตำบลเกาะเต่า และเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวได้ร่วมกันจัดงาน สปอตไลท์เกาะเต่า สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นเมื่อวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ค่ะ ซึ่งปีนี้มีความพิเศษคือมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการยกระดับเกาะเต่าจากการเป็นแหล่งเรียนดำน้ำระดับโลก สู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลเพื่อการเรียนรู้โลกใต้ทะเลและวิถีเกาะที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมควบคู่กับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนและรับผิดชอบค่ะ เพื่อก้าวสู่การเป็น Sustainable Island Tourism Destination ต่อไปในอนาคตค่ะ